จังหวัดชุมพรตั้งอยู่ทางตอนบนสุดของภาคใต้ บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออก และเป็นจังหวัดแรกของภาคใต้ตอนบนฝั่งอ่าวไทย โดยมีคำขวัญว่า ประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายลี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก เนินทรายบางเบิด เป็นเนินทรายชายทะเลที่ขนาบไปกับชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทย รูปพระจันทร์เสี้ยว เชื่อมต่อระหว่างเขาบางเบิด เขาถ้ำธง และเขาแหลมใหญ่ ในเขตต่อเนื่องของอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร และอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยพื้นที่เนินทรายความยาวประมาณ 10 กิโลเมตร มีความกว้างกว่า 600 เมตร ครอบคลุมพื้นที่กว่า 2,000 ไร่ สูงจากระดับน้ำทะเลโดยเฉลี่ย 15-30 เมตร เนินทรายงามชุมพรในอำเภอปะทิว เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนินทรายแห่งเดียวในประเทศไทย มีจุดสูงสุดจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 30 เมตร ถือเป็นเนินทรายชายหาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของอ่าวไทย และนับเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย เกิดจากหลากหลายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ประกอบเข้าด้วยกัน ทั้งกระบวนการทางธรณีวิทยาในช่วงของยุคน้ำสมัยโฮโลซีน เมื่อประมาณ 1.8 ล้านปีจนถึง 14,000 ปีก่อนปัจจุบัน และกระบวนการกระทำของคลื่นทะเล แรงลม รวมถึงอิทธิพลของพายุรุนแรงริมฝั่งทะเล เป็นเวลานานนับพันปี ที่พัดพาทรายมาทับถมกันอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นเนินสันทรายขนาดใหญ่ รวมจนถึงการเกิดพืชพันธุ์ไม้ในป่าสันทราย Sand Dune Forest ความหลากหลายทางชีวภาพ ทั้งตัวเนินทรายเอง การเป็นถิ่นอาศัยของสัตว์ และพืชหลายชนิด การเชื่อมโยงกับชายฝั่งทะเล และพื้นที่เกษตรกรรม ชุมชนในแนวหลังสันทราย ทำให้เนินทรายงาม มีความเป็นระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์ มีคุณค่า และหาดูได้ยาก เนินทรายงามชุมพรยังเป็นแหล่งที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญในระดับโลก ได้แก่ แหล่งดูเหยี่ยวอพยพ ตัวเมืองชุมพร และเขาดินสอ ที่เป็นหนึ่งใน 11 แหล่งดูนกอพยพที่สำคัญระดับโลก รวมทั้งเป็นจุดเชื่อมโยงต่อไปยังแหล่งดำน้ำระดับโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แหล่งดำน้ำเกาะล้านเป็ด ล้านไก่ ที่เป็นจุดที่มีโลกใต้น้ำทะเลที่สวยงาม สมบูรณ์ และพบฉลามวาฬได้มากที่สุดแห่งหนึ่ง ทำให้เนินทรายงามและพื้นที่เชื่อมโยงมีคุณค่า ในการพัฒนาสู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่มีความโดดเด่นในระดับสากล ระบบนิเวศที่สำคัญนอกจากท้องทะเลที่สมบูรณ์สวยงามแล้ว ในพื้นที่เชื่อมโยงในอำเภอประทิว ยังถือว่ามีผืนป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ที่อ่าวทุ่งมหา บ่อสำโรง และคลองประทิว ป่าชายหาดที่หาพบได้ยาก รวมถึงชายหาดที่สวยงาม และมีศักยภาพในการพัฒนา เช่น หาดถ้ำธง หาดทุ่งทราย แหล่งที่มีคุณค่าเฉพาะและมีคุณค่าทางนิเวศ คือสระยายชี ป่าพรุขนาดใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์ น้ำท่วมขังตลอดทั้งปี ปกคลุมเขียวขจีไปด้วยพันไม้น้ำหลากหลายชนิด และที่นี่จะพบเอื้องโมกพุที่เหลืออยู่แห่งเดียวในประเทศไทย ออกดอกสีชมพูคล้ายกับดอกกล้วยไม้ ซึ่งชุมชนร่วมกันอนุรักษ์และผลักดันเป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand เนินทรายงามยังเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชุมชนทั้งเกษตรกรรมชายฝั่งและประมง มีชุมชนโดยรอบที่มีความน่าสนใจในการมาเยือน และมีศักยภาพในการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน เช่น ชุมชนบ้านทุ่งมหา ชุมชนบ้านบ่อสำโรง ชุมชนบ้านท่าแอด ชุมชนบ้านเกาะเตียบ และชุมชนบ้านบางเบิด ที่ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกินปูห้อยขาซึ่งเป็นที่นิยมและเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว กรมการท่องเที่ยวได้ดำเนินงานโครงการจัดทำแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเนินทรายงามจังหวัดชุมพร เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศต้นแบบ เพื่อรองรับการท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal บนเส้นทาง Scenic Route เลียบชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ซึ่งเป็นเส้นทางท่องเที่ยวสำคัญในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวฝั่งทะเลตะวันตก หรือ Thailand Riviera และยังมีสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดชุมพรที่ว่า ชุมพรเมืองน่าอยู่บนพื้นฐานการเกษตรกรรมและการท่องเที่ยวคุณภาพ เชื่อมโยงการพัฒนาสองฝั่งทะเล การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเนินทรายจังหวัดชุมพร ภายใต้วิสัยทัศน์ การพัฒนาเนินทรายงามชุมพร ต้นแบบการท่องเที่ยวเชิงนิเวศธรณี โดยมีตำแหน่งการพัฒนาเพื่อสร้างการรับรู้ว่า เที่ยวเนินทรายงามแห่งสยาม ทะเลงามแห่งชุมพร นอกจากจะเป็นการพัฒนายกระดับคุณภาพแหล่งท่องเที่ยว ที่มีเอกลักษณ์ประจำถิ่น ให้เป็นจุดแวะพักนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาตามเส้นทาง Scenic Route ยังเป็นการช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ ให้กับประชาชน และผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชุมพร และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการส่งเสริม และมีส่วนขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในเขต Thailand Riviera ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพระดับสากลอย่างยั่งยืน